ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องบอกเลยว่ามันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับและก็เป็นคลิปที่แล้วอีกทีหนึ่งนะครับเป็น part ที่ 3 ของเรื่อง 10 รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับที่เราเห็นครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่ามันแปลกนั่นเองแต่หัวข้อผมเนี่ยไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับผมแค่จะอธิบายขยายความสักนิดสักหน่อยนะครับสำหรับ part ที่ 3 นี้ก็มีอีก 10 รุ่นนะครับก็ลองไปรับชมแล้วกันนะว่ามีรุ่นที่มันตรงใจคุณบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มเติมรุ่นที่รู้สึกว่าแปลกตั้งแต่เจอมานะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ คันแรกของคลิปนี้นะครับเรามาเริ่มกับ GPX กันก่อนเลยดีกว่านะและนี่คือ GPX Demon 150 GR นั่นเองนะครับความแปลกเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าหน้าตาของมันแปลกนะครับเพราะหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากับมันดีตั้งแต่ก่อนเปิดตัวแล้วด้วยซ้ำนะแต่สำหรับช่วงที่จะเปิดตัวเนี่ยแหละทุกคนมองว่ามันแปลกนะครับเขาไม่เคยคิดกันว่าจะมีมินิไบค์นะครับที่เป็น sport full fairing แบบนี้นะจริงๆก็ไม่ได้มินิเท่าไหร่หรอกนะแต่สำหรับ sport full fairing ล้อ 14 แบบนี้นะครับในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครนึกภาพออกเลยนะครับหลายๆคนก็ยังบอกเลยว่าโอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยภาพที่หลุดมามันเป็นภาพตัดต่อหรือว่ามันเป็นตัวนอกอะไรเงี้ยมันไม่เข้าไทยหรอกไอ้รถแบบเนี้ยซึ่งพอมันเข้ามาขายนะครับในช่วงเวลาที่เปิดตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยกระแสมันฮือฮามากเลยนะในช่วงงานมอเตอร์โชว์ตอนนั้นเนี่ยถือว่าคนลุมล้อมกับเจ้านี่เยอะมากๆนะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับก็นับเป็นเรื่องที่ดีของทาง GPX นะ คันที่2นะครับจากค่าย JRD กันบ้างดีกว่านะคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า JRD Storm นั่นเองนะครับหรือหลายๆคนก็เรียกว่ารุ่นพายุนะแล้วก็มี Storm Z ด้วยนะครับที่ออกมาในภายหลังนะในช่วงตอนเปิดตัวเนี่ยผมจำราคามันไม่ได้นะครับแต่ว่าราคาช่วงเลหลังเนี่ยอยู่ที่ 19,900 บาทเท่านั้นนะส่วนหน้าตาของมันนะครับเรียกได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยแปลกมากๆนะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของมันใหญ่เทอะทะไปหมดนะครับและสมัยนั้นยังไม่มีรถที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยซ้ำนะการออกแบบเนี่ยก็น่าจะอิงกับสกูตเตอร์ของต่างประเทศนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าใครยังขับอยู่นะครับก็ถือว่าคุณใช้รถได้ทนทานมากๆนะครับและคุณมีรถที่แปลกมากๆเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเราขับรถรุ่นนี้ไปที่ไหนนะครับผมมั่นใจว่าเด็กๆรุ่นใหม่หลายคนไม่รู้จักแน่นอนนะครับว่ามันคือรถอะไรซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยคำว่า JRD เนี่ยผมว่ามันดังพอสมควรเลยนะแต่ไม่รู้ว่าดังในทางที่ดีหรือว่าทางที่ไม่ดีนะครับ และต่อกันที่คันที่3นะครับคันนี้จะมีใครเข้าใจผิดไหมครับว่ามันคือ Vespa แต่จริงๆแล้วมันคือ Platinum Jungle 125 นะครับสำหรับ Platinum Jungle 125 นะอิงรูปร่างหน้าตามาจาก Honda Joker นั่นเองนะครับ Honda Joker เนี่ยเป็นรถ 50cc นะแต่ส่วนเจ้า Jungle เนี่ยใส่เครื่อง 125cc ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่า หาตัวรถเนี่ยยากมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ส่วนอะไหล่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับหาไม่ได้แน่นอนนะครับคงต้องเทียบอะไหล่เอานะแต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ถือว่าคลาสสิกในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการออกแบบนะผมไม่ค่อยชินกับรถสไตล์นี้เท่าไหร่นะครับตอนผมเจอมันครั้งแรกเนี่ยประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับผมยังบอกรถอะไรวะซึ่งเราก็ไม่เคยรู้นะครับว่ามันอิงรูปร่างหน้าตามาจากเจ้าโจ๊กเกอร์ 50cc นะแต่สำหรับตัวผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับรูปร่างหน้าตาของมันสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็น Jungle 125 หรือว่าโจ๊กเกอร์ 50 นะสำหรับผมเนี่ยมองว่ามันแปลกทั้งคู่เลย คันที่ 4 ย้ายมาที่ค่าย Starion กันบ้างดีกว่านะครับและนี่คือ Starion VTR 125 นะครับช่วงเปิดตัวก็เป็นประมาณปี 2016 นั่นเองนะกับราคา 55,900 บาทนะครับในช่วงการเปิดตัวเนี่ยมันใกล้ๆกับ MSX ในตอนนั้นนะครับหลายๆคนก็เลยสับสนกันนิดหน่อยนะครับว่านี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ยซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเจอบนถนนนะผมนี่หันไปมองจนแบบหันไปมองตาค้างเลยนะครับว่าเฮ้ยรถอะไรวะแม่งเท่ว่ะซึ่งตอนนั้นนะไม่รู้นะครับว่ามันคือยี่ห้ออะไรจนมาหาข้อมูลในตอนหลังนะจึงรู้ว่ามันคือ Starion VTR 125 นั่นเองนะคือช่วงหลังๆเนี่ยยิ่งในปัจจุบันนะครับเราแทบจะไม่เห็นมันวิ่งบนท้องถนนเลยด้วยซ้ำนะครับทั้งที่ตอนนั้นมันออกจะจอดเต็มหน้าร้านขายรถนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของยอดขายนะครับที่ทำให้เราไม่ค่อยได้เห็นมันในปัจจุบัน และคันที่ 5 นะมาดูที่ค่ายคนบ้ากันบ้างดีกว่านะครับและมันก็คือ Suzuki Gelato นั่นเองนะครับ Gelato เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหน้าตาของมันเนี่ยในตอนที่ออกมาใหม่ๆหลายๆคนแซะไปเยอะมากๆนะครับข้อแรกเนี่ยโดนด้านหน้านะครับที่เป็นไฟ2ตาเนี่ยหลายๆคนมองว่าหน้าตามันแปลกนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นเรื่องของพักเท้าที่เป็นเหมือนช้อนตักไอติมนะครับและสุดท้ายก็ยังไม่วายนะครับด้านท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนกับไฟที่ติดข้างๆรถ10ล้อครับคือตอนนั้นหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับและมันก็ไม่ค่อยตอบโจทย์ตลาดเท่าไหร่และส่วนสำคัญของมันนะครับที่มันขายไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่ามันออกมาช้ากว่าคู่แข่งเยอะมากๆนะครับอย่างฟีโน่หรือว่าอย่างสกูปปี้เนี่ยออกมาเป็นปีๆแล้วนะเจลาโต้ถึงออกตามมาเพื่อสู้นะครับถ้าออกมาในระยะที่ใกล้เคียงกันผมคิดว่าอาจจะสู้ได้ด้วยซ้ำนะครับถึงหน้าตามันจะแปลกนะครับแต่เครื่องยนต์มันให้มาถึง 125 ซีซีซึ่งมากกว่าคู่แข่งด้วยนะคิดว่าถ้าเปิดตัวเร็วกว่านี้นะครับอาจจะขายได้มากกว่านี้จริงๆคันที่ 6 ยังอยู่กับค่าย Suzuki นะครับและคันในภาพก็คือ Suzuki Skydive นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับตอนเปิดตัวมาเนี่ยหลายๆคนก็แบบอะไรวะเนี่ยนี่มันเขียดตะปาดหรือเปล่านะครับคือในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครชอบเจ้านี่สักเท่าไหร่นะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า Skydive เนี่ยมันรถที่ทนมากๆคันหนึ่งนะครับคือเคยเห็นคนน้ำหนัก100กว่าโลนะครับนั่งกัน2คนเนี่ยแล้วก็วิ่งได้ฉิวเลยนะซึ่งหลายๆอย่างในตัวรถเนี่ยมันดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่วงท่านั่งหรือว่าท่าขับขี่ของมันนะครับมันรู้สึกว่านั่งสบายกว่ารถในยุคเดียวกันนั่นเองนะแต่กลับกันนะครับก็คือหน้าตาของมันที่เราวัยรุ่นในยุคนั้นไม่ค่อยชอบใจมันสักเท่าไหร่นะครับเพราะในเวลานั้นเนี่ยมันมีหลายๆรุ่นที่สวยนะไม่ว่าจะเป็น Mio 125 หรือว่าจะเป็น มี O 2ตาอะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลานั้นแหละหรือว่าจะเป็น Honda Click นะครับ Click I อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมาแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าทำให้เจ้านี่นะครับดูเป็นรถที่แปลกไปนั่นเอง คันที่ 7 นะครับนี่คือ Tiger Joker นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ามันแปลกตรงไหนนะครับสำหรับดีไซน์การออกแบบสุดแปลกนะครับก็คือไฟหน้าของมันที่ไม่ได้เข้ากับตัวรถเลยนั่นเองนะเหมือนกับทาง Tiger ในตอนนั้นนะครับรู้สึกว่า Tiger Smart เนี่ยมันผลิตเหลือแล้วไฟหน้ามันไม่เหลือนะครับก็เลยหาไฟหน้ามาใส่แทนอย่างนั้นแหละแล้วก็มาแปะรุ่นโจ๊กเกอร์เข้าไปนะครับคือผมนี่แบบ เคยเจอมันครั้งแรกนี่รู้สึกแบบมันรถอะไรวะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าหลายๆอย่างนะครับมันทำให้ตัวรถดูสบายนะไม่ว่าจะเป็นพนักพิงที่ติดมาให้นะครับหรือว่าที่พักเท้าของคนขับที่ดูใหญ่เป็นพิเศษนะครับแต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าวัยรุ่นไม่เอามันแน่นอนนะครับไม่เคยเห็นรุ่นนี้แต่งเลยนะพูดจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคนขับด้วยแต่สมัยก่อนเนี่ยลุงข้างบ้านผมเนี่ยเขาขับรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วเขาบอกมันก็ทนทานดีนะครับไม่เคยซ่อมไม่เคยมีปัญหาอะไรซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่าพอมาคิดดูแล้วนะไทเกอร์เนี่ยเครื่องยนต์ดีนะครับแต่ว่ารูปแบบดีไซน์เขาไม่ค่อยผ่านเท่านั้นเองนะ คันที่ 8 นะครับจากค่าย Yamaha กันบ้างดีกว่านะครับและนี่คือ Yamaha Exciter 150 นั่นเองนะครับคือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้แปลกอะไรมากมายนะสำหรับ Exciter นะแต่ในช่วงเวลาที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นเขาคาดหวังกับ Exciter ไว้มากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมาแทนตลาดของ Spark 135 นั่นเองนะครับแล้วแฟนคลับ Spark 135 เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะแล้วก็ในช่วงเวลานั้นนะครับเจ้า Exciter 150cc คันนี้มันโผล่ออกมานะครับด้วยรูปร่างที่มันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูเท่มากๆนะครับแต่สิ่งที่มันแปลกมากๆจนหลายๆคนเอามาพูดกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของยางหลังติดรถนั่นเองนะแต่ในภาพไม่ใช่ยางหลังติดรถนะครับยางหลังติดรถเล็กกว่านี้เยอะเลยนะแต่ถ้าให้พูดถึงยางหลังติดรถเนี่ยก็คือยางหลังติดรถเนี่ยมันใหญ่พอๆกับ Sport Crush 150 เลยแหละคือตอนนั้นคนก็เลยมองว่าเฮ้ยรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำไมยางหลังมันใหญ่จังนะครับก็มีหลายๆคนพูดคุยกันนะครับว่ายางหลังมันใหญ่เกินทำให้ตัวรถดูแปลกส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าก็เท่ดีนะ คันที่ 9 นะครับยังอยู่กับค่าย Yamaha นะครับและนี่คือ Yamaha Cubic นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Cubic เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบรูปร่างหน้าตาของมันมากๆนะครับและในช่วงเวลาเปิดตัวเนี่ยผมมองว่ามันล้ำสมัยสุดๆไปเลยนะสำหรับรุ่นนี้แต่ก็มีหลายๆคนนะครับที่มองว่ามันอวกาศเกินไปบ้างนะครับหน้าตาเหมือนมือถือบ้างนะบางคนบอกว่าหน้าตาเหมือนเครื่องซักผ้านะครับที่หนักที่สุดเลยได้ยินมาว่าหน้าตาเหมือนชักโครกนะครับซึ่งผมดูไม่ออกนะครับว่าชักโครกไงนะแต่ว่าในกระทู้พันทิปเนี่ยมีคนคุยกันอย่างนี้จริงๆนะครับไม่เชื่อลองไปดูได้นะแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังไงผมก็ชอบรุ่นนี้อยู่ดีนะครับเพราะว่ามันดูล้ำสมัยมากๆนั่นเองแต่ว่าพูดถึงยอดขายเนี่ยก็ไม่ได้ปังสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ Cubic จริงๆผมว่ามันควรจะปังมากกว่านี้นะครับจากรูปร่างหน้าตาการออกแบบที่ดูดีขนาดนี้นะไม่รู้ผมจะอวยไปไหนนะครับแต่ผมชอบจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยผมว่ายอดขายของมันก็พอไปได้นะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับ Zoomer X ในสมัยที่เปิดตัวใหม่ๆนั่นเองนะ และคันที่ 10 เป็นคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ มันคือ Starion Mini At1 นั่นเองนะครับ Starion รุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวในช่วงปี 2016 ถึง 2017 เนี่ยแหละ ตอนนั้นยังไม่มี GPX Demon 150 GR นะครับ หรือว่า Demon ตัวแรกเนี่ย 125 เนี่ยก็ยังไม่ออกด้วยซ้ำนะ เรียกได้ว่าตอนนั้น Starion เนี่ยมาถูกทางเลยแหละ แต่ก็อาจจะไปติดกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องค่ามาตรฐานไอเสียนั่นเองนะ เพราะว่าเจ้า Starion Mini At1 คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ 155 cc แล้วก็ระบบจ่ายน้ำมันเนี่ยเป็นคาร์บูเรเตอร์นะ แถมเครื่องยนต์ไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียในเวลานั้นนะครับ ก็เลยทำให้มันไม่สามารถจดทะเบียนแล้ววิ่งได้ถูกกฎหมายบนท้องถนนได้นะ ก็เลยทำออกมาขายได้แต่แบบขายแบบไม่มีทะเบียนอ่ะ ก็คือขายแต่ตัวรถนะครับ แล้วฟังราคาดีๆนะครับ ราคาของมันเจ็บดากมากๆนะครับ กับราคา 69,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่จดทะเบียนนะครับ วิ่งได้แต่ในซอยขับเล่นได้ทั่วไปนะครับ ถ้าออกถนนแล้วโดนจับเนี่ยผมว่าน่าจะโดนยึดรถนะครับ กับราคานี้นะผมว่าแพงมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับในปัจจุบันที่เรามี Demon 150 GR แบบจดทะเบียนถูกต้องด้วยราคาที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคันนี้มันจดทะเบียนไม่ได้นะครับ และรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ ในเรื่องของออปชันต่างๆ ในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ห่างกับ Demon ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้า Starion ตอนนั้นทำให้มันจดทะเบียนและวิ่งได้นะ ผมคิดว่า Demon เนี่ยคงไม่ได้เกิดแบบนี้นะครับ ก็คงจะมีรถที่มาแทน Demon จากค่าย Starion หลายๆรุ่นนะครับ แต่ว่า Starion ก็ทำไม่ได้นะครับ เลยทำให้ทุกวันนี้ Starion เนี่ยก็เริ่มแบบมีคู่แข่งทางการตลาดเยอะนะครับ คือมันมีหลายค่ายนั่นแหละนะ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ มันก็เลยเป็นแบบปัจจุบันนี้นั่นเองนะ และ At1 ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันเป็นรถ Limited Edition ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ซื้อไปยังใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เคยขับหรือเคยใช้ก็บอกกันได้นะครับ ว่าการใช้งานของมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทำความเร็วได้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่า 155 cc เลยนะ แม้ว่าจะเป็นแบบ 4 เกียร์ แต่ก็ยังมีคลัตช์มือนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะทำความเร็วได้สูงพอสมควรเลยแหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น part ที่ยืดยาวมากๆนะครับกับ 3 part ของเรานะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเลยนะครับ และหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ